อุ้ยมังกรโบราณฟื้นคืนชีพประกอบเข้าไปเสร็จสมบูรณ์เจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อเซราโทซอรัสร่างสุดท้ายมาเลยจ้า เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part นี้เราก็จะมาทำการตามหาฟอสซิลของเจ้ามังกรจีนโบราณแล้วก็จะมาเปลี่ยนร่างเจ้าเซราโทซอรัสให้กลายเป็นร่างสุดท้ายกันด้วยเดี๋ยวมาดูพลังของเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อสุดแข็งแกร่งตัวนี้กันได้ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเราเก็บเงินเตรียมเอาไว้ในการตามหาฟอสซิลนี่มังกรโบราณครับผมขาดก็แต่พวกกระดูกชิ้นเล็กๆน้อยๆประมาณสิบเอ็ดชิ้นถ้าทางจะหายากน่าดูเดี๋ยวเราไปเริ่มตามหากันเลยดีกว่านี่ไปเลยเพื่อนอุ้ยเหลือเวลาหาสิบแปดนาทีเกือบจะหมดเริ่มมาก็รีบตามหาอืมอุ้ยเริ่มมาเจอเลยเพื่อนโอ้โหชิ้นใหญ่ แม่ไม่น่าเชื่อ เอ้าหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหมีคนแย่งอุ้ยอะไรวะเนี่ยลองขุดประมาณแบบนี้กันดูดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีเลยล่ะเฮ้ยเจอแล้วเพื่อน นี่กระดูกชิ้นเล็ก ชึบปราบโอ้ยกระดูกชิ้นยาวนี่หว่า อืมคราวนี้ไม่มีพลาด แม่ครั้งที่แล้วนี่เราแย่งไปหนึ่งคนครั้งนี้ก็เลยโดนงั้นสินะกระจายกำลังตามหาอุ๊ย เจอแล้วชิ้นเล็กๆแสดงว่าอาจจะอยู่ตรงนี้ นี่ดูสิปราบไม่เจอ อืมตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยข้างบนก็มีอีกหนึ่งชิ้นเจอแล้วชิ้นเล็กชึบเก็บไปก่อนอยู่ใกล้ต้นไม้หรือเปล่า จริงด้วยเจอแล้วชิ้นเล็กอีกหนึ่งใกล้ๆต้นไม้โอ้ยตอนนี้เงินหมดและเจอสัญญาณอีก อือหือแสดงว่าอยู่ด้านซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวเราก็มาตอนนี้ต้องไปเล่น puzzle ทายไดโนเสาร์สักแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไดเมโทรดอนก็คือเจ้าหลังคลี่บลูโดซอรัสเจ้าหุ่นยนต์อืมแอมโมไนท์
นี่อบากาซอรัสโอ้โหอย่างเซียนไปขุดต่อขุดจนหมดอืมกลับก่อนโอ้โหเกือบแล้วเพื่อนเจ้าตัวนี้ได้มาเก้าชิ้นมา ประกอบเข้าไปเยอะๆตอนนี้ก็เฮ้ยสี่ชิ้นหนึ่งสอง สาม เฮ้ยขาดอีกสองชิ้นสงสัยต้องใช้เพชรในการซื้อเงินปั๊บปั๊บปั๊บลงทุน ไปขุดต่อจนกว่าจะได้เฮ้ยได้ชิ้นเล็กมาอีกหนึ่งขาดอีกแค่หนึ่งชิ้น ขอเถอะขออีกหนึ่งชิ้นพอเพื่อนอืมใกล้จะเจอฟรับชิ้นเล็กโอ้โหได้ครบอ่าเดี๋ยวจะได้เห็นอืมสิ่งมีชีวิตโบราณตัวแรกของเราในที่สุดเจ้าฟอสซิล อุ้ยมังกรโบราณฟื้นคืนชีพประกอบเข้าไปเสร็จสมบูรณ์ว้าว ดูสิกรงของมันอืมไม่น่าจะธรรมดาเฮ้ยใช้เวลาเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงครับผมประมาณสามวันกว่าเลยล่ะ กว่าเราจะได้เห็นงั้นตอนนี้เราก็ต้องรอกันไปก่อนนะ ใช้เวลา สาม วัน สาม คืน เอ้ย นานสุดๆ แม่น่าตื่นเต้น เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน สำหรับตอนนี้เราก็จะมาทำการแม่เปลี่ยนร่างสิ่งมีชีวิตให้เป็นร่างสุดท้าย นั่นก็คือเจ้าเซราโทซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีเขาบนหัว มารวมร่าง baby ร่างสุดท้ายจะเป็นยังไงเอ่ย แค่ร่างที่ห้านี่ก็อวบอ้วน น่าสนใจกันแล้วนะ เจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อเซราโทซอรัสร่างสุดท้ายมาเลยจ้า ร่างปีศาจสัตว์ประหลาด ตัวอะไรวะเนี่ย ยังกับปลาวาฬนะผม และนี่ก็คือร่างสุดท้ายของมัน แม่ที่รอคอยมาอย่างยาวนาน ขุดฟอสซิลทีนี่เป็นแสนนะผมเจ้าตัวนี้ เรามาดูความสามารถของเจ้าตัวนี้กันหน่อยสิ อยู่ใกล้ๆกับเจ้าอมากาซอรัส แสดงว่าเก่งกาจพอๆกัน นี่เลือดสองร้อยหกสิบเริ่มจะสู้ได้ พลังโจมตีแปดสิบเอ็ด โจมตีโคตรแรง speed สามร้อยยี่สิบ โอ้ยไม่ธรรมดา ขนาดตัวอ้วนขนาดนี้ ป้องกันอาจจะไม่ดีมากแค่ห้าสิบ โจมตีแปดสิบเอ็ดเลยล่ะโอ้ยมีตัวไหนที่โจมตีแรงกว่านี้ไหมนะ เหมือนจะไม่มีครับผม เฮ้ยเป็นตัวที่โจมตีแรงที่สุดแล้ว และนี่ก็คือไซส์ของมัน โอ้โห ถ้าเพิ่มไซส์ขึ้นมานี่เฮ้ยจะเป็นตัวที่ใหญ่โคตรๆ แม่ยังกับหนอนปีศาจที่อาศัยอยู่ในท่อน้ำ เจ้าตัวนี้มีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวเราเอามาลองต่อสู้กันดีกว่านะ อยากจะเอาไปฝึกฝนจริงๆ แม่แต่ว่าไม่น่าจะได้ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ฝึกฝนให้เสร็จจะได้มาเป็นคู่หูของเจ้าเซราโทซอรัสตอนนี้ มาเจ้าแมวน้ำของเราฝึกเสร็จสิ้น นี่เจ้าโอ้ยเซราโทซอรัสโจมตีแปดสิบเอ็ดเฮ้ยเรียกได้ว่าแรงที่สุดของจริง สัตว์ประหลาดทั้งคู่ลุย เอาละเพื่อนอุ้ยมีแต่ตัวเทพจะรอดไหมเนี่ยต้องมาดู หกสิบปึ๊บ นี่เก้าสิบห้า แรงสุดๆโดนแรงเหมือนกัน นี่แมวน้ำหนามปะทะเจ้าหนามทุเรียน เจ็ดสิบสี่ เฮ้ยโอ้โหห้าสิบหก มาฟรึบ critical นี่แหละต้องแรงๆอืมเจ้านี่มันน่ากลัว เฮ้ยตอนนี้เราเหลือเลือดค่อนข้างจะเยอะ อืมดีนะเนี่ยโบร สี่สิบสี่อุ้ยหืมโชคดีที่ speed เราเยอะกว่า เฮ้ยตัวสุดท้ายนี่เราจะต้องจัดการมันให้ได้ เจ้าตัวนี้น่ากลัวต้องลดเลือดเยอะๆเฮ้ยฟรึบ อืมเราเป็นตัวกินเนื้อแม่พลังแบบว่าเลือดของเราก็จะค่อนข้างน้อยต้องลดเลือดมันเยอะๆก่อนเออ เฮ้ย โอ้ยไม่ตายโชคดีสุดๆคราวนี้ต้องเน้นป้องกันแล้วก็โจมตี ดูสิอย่าเพิ่งตาย นั่นแหละลดเลือดไปอีกนิดหนึ่งเฮ้ย critical แล้วก็โจมตี ได้ทั้งลุกทั้งรับอือหือ เป็นไง เฮ้ย ป้องกันดีๆนี่หกสิบเอาแย่แล้วเพื่อน ไม่ อย่า มาเจ้าอุ้ยปีศาจอืมโจมตีแรงที่สุดเขาเยอะ เจ็ดสิบหกแบบไม่ cri เฮ้ยโบรห้าสิบ cri หน่อยเพื่อนอยากจะเห็นเอาแย่แล้ว แม่มัวแต่ห่วงจะให้คิ <laughs> โจมตีพลาดเลยนะ ดีๆดีๆแม่ตัวของมันนี่โจมตีว่องไวซะด้วยต้องระมัดระวังอืม เฮ้ยโอ้ยปิดฉากได้รีบปิดเออ victory โอ้ยอันดับเลื่อนพอดีนี่ต้องเปิดตัวด้วยตัวนี้ก่อนตัวที่เลือดเยอะๆมาแล้วเพื่อนโอ้เจ้าพวกนี้ไม่ค่อยเก่ง เอ้ยฟรึบ เอาละห้าสิบสี่ เจ็ดสิบสองเข้าไปก่อน อืมแล้วก็ตัวหลังนี่ประมาทไม่ได้เพราะว่าค่อนข้างเก่ง หกสิบสาม ถึงเลือดเยอะเราก็ต้อง แม่อย่าประมาท โอ้โหกดอย่างเบา เจ็ดสิบสอง ครั้งนี้ขอ critical หน่อยละกัน ปั๊บ อ่าโหดมากแปดสิบสี่ ปิดฉากไปหนึ่งตัวปึ๊บ อือหืออือหือ แปดสิบเจ็ดเฮ้ยแรงไหมล่ะเลือดเหลือแค่สองร้อยปึ๊บ นี่นี่ โคตร critical โจมตีร้อยเจ็ด สงสัยจะไม่ต้องถึงมือ แม่เจ้าตัวนี้ก็เก็บได้หมด ว้าโคตร critical สองทีติด โอ้โห มีโอกาสให้เจ้านี่ได้ต่อสู้บ้างไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอก victory เลื่อนอันดับให้เห็นเป็นสามสิบเพชรระดับโกโอเคงั้นเปลี่ยนเจ้าตัวนี้มาต่อสู้แล้วตัวต่อไปเป็นเจ้าหนามทุเรียนอยากจะเห็นแม่ถ้า critical จะแรงขนาดไหนโอ้โห <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยนายเอาตัวอะไรมาสู้ หืมสี่สิบสอง ยี่สิบสามปึ๊บเอา fail อีก อุ้ยอุ้ย เฮ้ยหกสิบห้าทีเดียวตาย อือหือตัวเล็กตัวน้อยก็เอามาเล่นโอ้โห นี่มันเจ้าหอยร่างอะไรวะเนี่ยท่าทางจะโหดอืม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเออสิบสี่ หกสิบแปดไปก่อน โอ้โหโคตรแรงเขาบัง มองไม่เห็น damage อุ้ยฟรึบ speed เราก็ยังเยอะกว่า อือแปดสิบโดยที่ไม่ cri สงสัยจะไม่รอดแล้วนะเจ้าตัวนี้ปึ๊บ ยี่สิบสองปึ๊บยี่สิบเจ็ดปึ๊บเออแรงจริงๆก็เก้าสิบสอง ว้าว เอ้ยดีๆเพื่อนเจ้าหนามเอ้ยฟรึบ นั่นแหละปิดฉากไปก่อน โอ้โหยี่สิบแปด อืมไม่ธรรมดา defense ของเจ้าเฮ้ย เจ้าหอยโดนไป bro โอ้โห ต้องโจมตีให้สองทีครับผม หกสิบ อืม เก้าสิบเจ็ด แม่เออ เจ้าแมวน้ำเลือดเยอะ อืม เดี๋ยวเราจะต้องจัดการ อุ้ย เฟลครับผม ไม่ โดนไปเจ็ดสิบสอง แย่และเลือดเริ่มห่างเอ้ยฟรึบ หกสิบ หกสิบ ว้าว โดนไปเป็นร้อย เราก็ร้อยยี่สิบ เอาดิ มาปึ๊บ ขออีกทีได้ไหมเนี่ย เก้าสิบเจ็ด โอ้ยจะตาย อืม ดีๆเพื่อน แม่ โอ้โห ท่าทางจะแย่ ไม่เป็นไร โอ้โห ทีเดียว <laughs> แม่เจ้าแมวน้ำนี่ก็โหดเอ้ย แต่ก็ได้เห็นแล้วนะ แม่ว่าร่างสุดท้ายของเจ้าเซราโทซอรัสก็อืมสุดเก่งจริงๆ นี่แล้วก็เจ้ามังกร แม่เราทำการแบบว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้สำเร็จ รอไปก่อนนะ อีกประมาณสามวัน เราจะได้เห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตโบราณตัวนี้แน่นอน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับในวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นแม่การประกอบฟอสซิลของเจ้าสิ่งมีชีวิตโบราณ แล้วก็เปลี่ยนร่างสุดท้ายกันอีกแล้ว สำหรับในคราวหน้านั้นเราจะมาเปลี่ยนร่างตัวอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันนะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้ามังกรกันอย่างแน่นอน สำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ